อ่าบิสมิลลาห์นะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้นะครับ ก็มีประสบการณ์มาเล่านะครับ นี่ครับเป็น Mitsubishi Lancer นะครับ E-Car นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับมาด้วยการที่ว่ารถไม่มีแรงนะครับ เครื่องสะดุดนะครับ เดินเบาไม่ได้นะครับ เปิดแอร์รถดับนะครับ กินน้ำมันนะครับ ก็สาเหตุก็มาจากตัวนี้นะครับ เป็นปะเก็นแตกนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับปะเก็นสูบสองกับสูบสามนะครับ แตกนะครับ ผมวัดกำลังอัดสูบสูบหนึ่งได้ที่ประมาณร้อยร้อยร้อยกว่านะครับ แล้วก็สูบสองตอนที่วัดช่องสายหัวเทียนนะครับ วัดได้อยู่ที่แค่ประมาณห้าสิบอยู่ที่ประมาณนั้นครับ สาเหตุก็มาจากนี่ครับ สูบสองกับสามนะครับปะเก็นมันขาดทะลุเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วทีนี้อาการของมันนะครับ มันก็คือน้ำไม่ดันนะครับ นี่นะครับปะเก็นขาดช่วงนี้นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปะเก็นขาดช่วงนี้นะครับ ถ้ามันขาดช่วงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ น้ำมันจะดันออกทางหม้อน้ำทันทีนะครับ แต่ในกรณีกรณีนี้มันขาดตรงนี้นะครับ ถ้าขาดช่วงนี้นะครับ น้ำมันจะไม่ดันนะครับ แต่รถไม่มีแรงนะครับ อ่า อันนี้ครับ อันนี้ก็หนึ่งเคสนะครับ แล้วก็ ครับผมจะแนะนำนะครับ ในการผมอยากแนะนำนะครับ ในการเปลี่ยนปะเก็นทุกครั้งนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้ามีงบมากหน่อยนึงนะครับ ก็ใช้ปะเก็นนี้ครับ ใช้นี่ครับ ใช้ปะเก็นของของกลางๆหน่อยนะครับ อย่าใช้ของธรรมดาเกินนะครับ เพราะว่านานๆทีเราจะแกะนะครับ แล้วก็กาวในการพ่นนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยครับ ไม่เกินสี่ร้อยนะครับ อันนี้ของเก่าผมนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับ งบน้อยนะครับ ผมใช้เฉพาะตามแบบฉบับช่างสมัยก่อนนะครับ ก็คือเชลเล็กนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ แต่มันก็ใช้เวลาในการทาหน่อยหนึ่งนะครับ ในการประกอบนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดรูน็อตนะครับ ฉีกจิตนะครับทำความสะอาดทุกรูนะครับ ทั้งหมดมันจะมีแปดสองสี่หกแปดสิบสิบรูนะครับ ล้างให้หมดเลยนะครับสำคัญนะครับตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีขี้ขี้เกลือหรือขี้ไคลหรือน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะขันน็อตฝาสูบไม่ได้ค่าตามมาตรฐานนะครับ ไม่ได้ค่าที่ใกล้เคียงกับโรงงานมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำความสะอาดน็อตนะครับ เกลียวมันนะครับสกรูนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ลองก่อนนะครับ ลองหมุนสกรูดูนะครับ ว่ามันคล่องมันมีขี้โคลนหรือมีขี้ไคลคราบน้ำมันเครื่องติดอยู่ใน อยู่ในรูเกลียวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อ่า อันนี้ติดนะครับ อันนี้ยังไม่สะอาดนะครับ ช่อง อันนี้พอไปได้ครับ <coughs> นี่ครับ นี่ก็ มีขี้ไคลนะครับ อ่า ดูครับ นี่นะครับ ผมได้ทาไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทานะครับ ผมจะใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ทาปะเก็นแล้วนะครับ ทาเชลเล็กนะครับ ผมคันนี้ไม่ได้พ่นสเปรย์ทองแดงนะครับ เพราะว่า งบน้อยนะครับ อยากได้แบบประหยัดนะครับ อ่าโอเค ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทาเชลเล็ก เราก็จะใช้เชลเล็กทาอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ ตรงบริเวณเกลียวนะครับ เราก็ทาบางๆพอนะครับ เดี๋ยวมันจะไปอุดตันตรงเกลียวนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ นะครับ ตรงที่มีเสาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าตรงที่ไม่มีเสามันก็ มันเป็นไปได้สูงนะครับ ที่มันจะไปอุดเกลียวนะครับ ก็บางๆพอครับ เว้ย ได้ไหม ได้ไหม โอ้ ครับ หลังจากที่ทา ทาเชลเล็กหมดแล้วนะครับ ผมจะใส่ตาม mark เลยนะครับ นี่นะครับ mark ที่ผมขีดไว้นะครับ ตรงสายพานนะครับ ผมจะใช้วิธีดัน นี่ครับ รอบแรกผมขันอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ รอบนี้ผมจะตั้งอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็จบด้วย เจ็ดสิบ นะครับ นะครับ นี่ หกสิบ นะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ เจ็ดสิบ นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ